สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ อ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เนาะอ่ารวมทั้งสี่นอยนะคะอ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ สิบห้า กันก่อนนะคะ วันที่ สิบห้า เนาะแอดให้เด่นที่สองอ่ะวิ่งรูดที่สองกับเจ็ดนะคะ ก็คือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด นอยเฉพาะกิจนะคะออกแปดอ่าสองหนึ่งแปดนะคะอ่าสองมาแปดมาแต่หนึ่งแอดไม่มีเนาะอ่าล่างหกสามนะคะ เด่นที่หกมาหกสามก็พลาดไป ส่วนในพิเศษนะคะห้าเจ็ดเจ็ดอ่ามาทั้งเด่นห้าเด่นเจ็ด เจ็ดเจ็ดมาตัวที่แอดให้วิ่งรูดแล้วก็เป็นตัวฟันด้วยเนาะเจ็ดเจ็ด อ่ะแปดศูนย์นี่มาอีกแล้วพี่น้องจ๋ามาเกือบทุกวันเลยแปดศูนย์ ส่วนในน้อยปกตินะคะสามห้าสี่ ห้าสี่สี่ห้ามาเข้าตารางนะคะ อันนี้เข้าตารางเนาะส่วนศูนย์ห้าแอดหลุดไป วี ไอ พี นะคะเจ็ดศูนย์สามล่างแปดสามอันนี้วันนี้หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋ามาเฉพาะตัวที่แอดให้วิ่งรูดเนาะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะบางวันก็ไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะเนื่องด้วยเวลาไม่พอนะคะ อ่าแอดจะไปเน้นช่องใหญ่มากกว่านะคะ ช่องใหญ่ก็คือช่องสาวหวึงพารวยนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจะชื่นชอบค่อยตามเนาะ อ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูตารางตัวเด่นกันของวันนี้ ตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมีห้า แปด หก หกหรือเก้าเนาะ ศูนย์ สี่ สองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะว่าจะจับไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่าพรุ่งนี้ชนกันหลายแนวทางเลยนะคะสำหรับท่านที่รอแนวทางรัฐบาลไทยแอดลงไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าของช่องพนิดานะคะ ลงแนวทางรัฐบาลไทยไปแล้วเด้อเลื่อนหาดูนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิ่งรูดตัวไหนกันบ้าง อ่ะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดก็คือหก หก อ่าวิ่งรูดที่หกกับสี่เนาะแอดก็เขียนกันเบิ้ลไปให้ด้วยนะคะ ฟันที่หก นะคะฟันที่หก อ่าหกก็จะมีหกศูนย์แล้วก็อย่าลืมตัวเด่นนะคะคือหกสี่ อ่ะแอดจะเขียนหกหนึ่งไปเขียนหกสี่ละ เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าหกสี่แอดจะไปเน้นให้อีกต่อหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง หกแปด สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแนวทางในชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะมีสองศูนย์ สองห้า หนึ่งสอง แล้วก็แปดห้านะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นเนาะชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบผ่านได้นะคะ อ่ะอย่าลืมตัวดิ่นด้วยนะคะหกสี่เนาะอ่ะ ส่วนหลักหกอีกตัวหนึ่งก็คือหกศูนย์หรือเก้าศูนย์นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน หกแปดหรือเก้าแปดนะคะ อ่าส่วนในหลักสี่นะคะ อ่าสี่สาม สี่ศูนย์นะคะ ส่วนในการเบิ้ลเนาะแอดเน้นไปที่สองศูนย์แล้วก็สองห้านะคะอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ